จะเดินทางไป เชียงใหม่อย่างเงี้ยความเสี่ยงของเราก็คือเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเกิดเราเดินทางด้วยรถยนต์อุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุรถยนต์การป้องกันความเสี่ยงของเราก็คือการที่ควรจะต้องเช็คเครื่องยนต์ให้ดีซะก่อนหรือไม่ก็ซื้อประกันถ้าเกิดเกิดความเสียหายขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้ ไม่ รับความเสี่ยงนั้นเยอะเกินไปนะครับดังนั้นในกรณีของ มิติของสวนสัตว์มิติของการดูแลสัตว์ สิ่งที่เราน่าจะเฟสน่าจะเป็นเรื่องของสัตว์นะครับอันนี้น่าจะเป็นหัวใจหรือคีย์หลักจริงๆมีอื่นๆอีกคราวนี้พอมองเรื่องของสัตว์ที่เราต้องดูแลนะครับแล้วก็ สัตว์ที่มันสูญหายไปหรือว่าหายจากความที่มันเป็นสายพันธุ์แท้ไปมีการผสมข้ามขึ้นมาจากการที่เขาโดนคุกคามแล้วก็วิ่งไปที่อื่น foraging เขาก็ทำไม่ค่อยดีสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยหรือว่าทางคนที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับนี้ต้องเข้าไปดูแล สิ่งที่ตามมาเนี่ยครับนั่นคือ external factor ของเรา internal factor ของเราที่ทำคือว่า financial risk คือความเสี่ยงเรื่องของ งบประมาณถามว่ารัฐจะให้มาแค่ไหนรัฐบอกว่าให้มาเท่านี้แล้วกันองค์การสวนสัตว์คุณหารายได้เองคุณก็ไปจัดการหารายได้มาแล้วกันนะถามว่าแล้วแต่ละปีมันจะได้ไหมปีที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมาเจอโควิดปรากฏว่าไม่มีคนเข้าไปที่สวนสัตว์รายได้มาจากไหนนะครับ กระบวนการทำงานปัจจุบันนี้เนื่องจากว่ามี เขาเรียกว่าหมอนะครับเมื่อกี้หมอแจงจำได้เลยหมอแจงทำหลายหน้าที่มากเลยหมอแจงผ่าทั้งซากสัตว์แล้วก็หมอแจงก็เป็นมัคคุเทศก์ให้ด้วยนะครับหมอแจงก็พูดเก่งมากนู่นนี่นะครับหมออำก็ผสมพันธุ์นู่นนี่แล้วก็มีหมออีกคนนึงผมทอง อยู่ข้างหน้า <laughs> บอกว่าชอบดูผ่านกล้อง <laughs> อันนี้ก็มีคือทำหลายหน้าที่มากก็คือความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราคนเราไม่พอการทำงานรู้สึกมันล้นมือเหลือเกินยากจริงๆในการที่จะจัดการมันนะครับเรื่อง strategic ก็คือ เราจะมีวิธีในการที่จะทำให้คนอื่นยอมรับเราไหมมี visibility อย่างไรหรือแม้กระทั่ง compliance ว่าเราจะไปสามารถ link up IUCN นู่นนี่ทำงานได้ง่ายไหมนะครับสิ่งเหล่านี้มันคือ risk ทั้งหมดที่มีดังนั้นเนี่ย หลักๆสาระสำคัญของการบรรยายในวันนี้น่าจะเข้าไปช่วยในการตอบคำถามเรื่องของ operation กับเรื่องของ มุมของ financial ซึ่งเราไม่สามารถจ้างคนเพิ่มได้เยอะนะครับถึงแม้ว่าจะมีบุคลากรทางสัตวแพทย์เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาเยอะมากๆได้ข่าวว่าปีหนึ่งพันกว่าคนนะแต่เดิมประมาณ100กว่าคนนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เรากำลังเฟซกันอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เราต้องเข้ามาแก้ไขในกรณีที่เกิด external factor ในด้านของการสูญเสีย ทรัพยากรของสัตว์ออกไปอย่างรวดเร็ว ก็คือการทำ biobanking นั่นคือเป็นสิ่งที่เขาพูดกัน zoological biobanking นะครับ ส่วนใหญ่นอกเหนือจากการ conserve สัตว์ในสวนสัตว์เปิด สวนสัตว์ปิดนะครับ การดูแลสัตว์นะครับ การ tally สัตว์ต่างๆนะครับ อีกอันหนึงก็คือเรื่องของการดึงเอา biospecimen ของสัตว์เนี่ยเข้ามาจัดเก็บ เพราะว่า biospecimen เนี่ย เขามีประโยชน์มากเลย เราพูดถึงเรื่องของ การผสมพันธุ์ breeding program ของเราในการที่จะเอาสัตว์เนี่ยมีจำนวนมากมากขึ้นแล้วกลับไปอยู่ในป่า อย่างกรณีของกระเรียนที่ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่หายไปแล้วจากในป่าใน wild ท้ายสุดเขาก็คืนถิ่นกลับไปได้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของ specimen เรื่องของ เซลล์นะครับเรื่องของอะไรต่างๆนาอย่างดีนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ zoological biobanking เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ นอกเหนือจากนั้นปุ๊บเนี่ยมิติอีกอันนึงเนี่ยนอกจากการจัดเก็บและดูแลเขาอะฮะถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอาข้อมูลนะฮะที่มันกำกับกับ specimen เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาทำการจัดวางเรียงในรูปแบบที่สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจภาพนิมิติเชิงซ้อนมิติที่ไม่ได้อยู่เพียงแค่เราเก็บอะไรอยู่มีกี่อัน แต่เป็นมิติของ ความสัมพันธ์ มิติของ ความสามารถในการที่จะนำไปขยายผล ป้องกัน ความเสี่ยงในการที่จะทำให้เขาเนี่ยสูญพันธุ์ต่อลดลงต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าภาพอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกขึ้นถ้าเกิดเราเนี่ยทำเรื่องของการ biobanking โดยการสร้างตู้เย็นขึ้นมา แล้วก็เอาของไปเก็บในตู้เย็น แล้วก็มีการจดว่าของเรานั้นในตู้เย็นคืออะไรนะครับใช้คำว่าตู้เย็นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ทางองค์การสวนสัตว์ หรืออสสของเราเนี่ยก็นำโดยอาจารย์คุณหมอยงชัยอุตระคุณหมอเอ็กของเรานะครับ คุณหมออภิกานะครับก็เข้ามาคุยกับเรา แล้วก็ทีมงานหมอแจงหมอนุ่นหมอนี่เยอะแยะหมดเลยมานั่งคุยกันว่าเออเราน่าที่จะ ทำงานร่วมกันแล้ว เพราะว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาเมื่อประมาณปี 2018 แล้วก็ภายในปี 2020เนี่ยผมเข้าใจว่าเดือนกุมภาเนี่ยผมได้เดินทางเนี่ยมาที่เขาเขียวเพื่อมาคุย และจากวันนั้นนะครับหายไปเลยนะ ก็แล้วก็มาโผล่อีกทีหนึ่งในเวลาไม่นานมานี้ก็ได้มีการร่วมมือกันแล้วก็มีการจับมือกันจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามา partner กับเราเนี่ยซึ่งเราเองนะครับ National Biobank of Thailand หรือ ธนาคารทรัพยากรชีวภาพแห่งชาตินะครับ ก็รู้สึกว่าเรามีภารกิจที่สอดคล้อง ภารกิจของเราหลักๆเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างก็คือเรื่องของการทำการ เขาเรียก long term conservation หรือเราเรียกว่าสนับสนุนกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับชีวภาพแบบ long term อย่างยั่งยืน อันนี้คือภารกิจแรก เพราะตัวเราเองเนี่ยถามว่าเราอยู่ในสวทชเนาะถามว่ามีคนที่ทำเกี่ยวกับสัตว์ไหมไม่มี แต่เรามี facility เรามีนักวิจัยซึ่ง มีมิติซึ่งทางอสสอาจจะขาดไป ดังนั้นเมื่อเรามาจับมือกันปุ๊บ โอกาสที่เราจะไปก้าวไปข้างหน้ามันก็สูงขึ้น นั่นคือสิ่งแรกที่ผมมาคุยบอกว่า ต่างคนต่างขาด แต่ถ้าเกิดรวมกันเราอยู่เราเดินเข้าไปคุยกับใคร คนก็จะเชื่อถือในความที่เราเป็น partnership กัน แล้วก็ยินดี เพราะเราต่างคนต่างก็มีสิ่งที่ขาดซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้าไปขอการสนับสนุนได้ ซึ่งนั้นก็นำมาสู่ความสำเร็จนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ แล้วมิติอีกอันหนึ่งซึ่งเรามีความสามารถที่แตกต่างจากคนอื่นค่อนข้างจะโดดเด่นก็คือมิติของการที่เราเข้าใจข้อมูลทาง ชีวภาพ มิติที่เราเข้าใจในการที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาจัดอยู่ในรูปแบบซึ่งสามารถสร้างให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งเราก็มีประสบการณ์แล้วก็มีการยอมรับจาก หน่วยงานระดับชาติ อย่างเช่นโครงการเขาเรียก Genomics Thailand หรือว่าโครงการ ถอดรหัสพันธุกรรมของประชากรไตทั้งหมด 50,000 รายนะครับลองคิดดูว่าถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์เนาะมนุษย์เลยนะครับ1คนเนี่ย3,000 ล้าน base pair เนี่ย ตกเข้ามาก็ต้องถอดรหัสมาที่ประมาณสัก 30-40 เท่า ไฟล์ 1 ไฟล์ขนาดประมาณสัก 120 จิกนะฮะก็คือประมาณ iPhone นะฮะ1เครื่อง ถ้าเกิดเอามาสัก5 iPhone สัก 50,000 เครื่องครับ ขนาดของไฟล์ก็มีขนาดประมาณสัก5เพตาไบต์นะครับเอาถ้าเกิดกิกนี่คือ 10กำลัง9นะคือพันล้านใช่ไหมฮะเพตะคือ 10กำลัง15 เรากำลังคุยคือล้านเท่านะครับของกิก5เพตาไบต์5ล้านเท่าของกิกนั่นคือแค่คนแค่ 50,000 ราย สัตว์ไม่ต้องพูดถึง สัตว์ก็มีบางตัวก็มี complexity สูงมากกว่านั้นนะครับ อันเนี้ยเราก็บริหารจัดการอยู่นั่นแสดงว่าโอเคเราเข้าใจมันดี แล้วกำลังพูดถึงข้อมูลพันธุกรรมของมนุษย์ ซึ่งจริงก็ซับซ้อนไม่ได้ด้อยไปกว่าสัตว์เท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็เราก็ manage มานะครับ โอเค ดังนั้นสิ่งที่เรามีสิ่งแรกที่เราบอกว่าชวน องค์การสวนสัตว์เนี่ยมาคุยกับเรา ก็คือทำยังไงเราถึงจะอนุรักษ์ไอตัว biospecimen เนี่ยอย่างยั่งยืน ที่องค์การสวนสัตว์เองก็มีระบบในการที่จะดูแล biospecimen อย่างดีเลย ก็มีห้องหนึ่งห้อง ในนั้นก็จะมีแท้ง liquid nitrogen ตั้งแต่ขนาดนี้จนถึงขนาดประมาณขนาดนี้ วางเรียงกันเป็นตับเลย แล้วก็ในนั้นเองก็จะมีโอเปอเรเตอร์นะครับเดินเข้าไปเอาไม้บรรทัดใส่ลงไปดูระดับของ liquid nitrogen ว่าเป็นยังไง แล้วก็ โอเค ต้องเติมก็เติมเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็คอยดูแอร์มันดับไหมเปิดปิดแอร์ยังไงดี เพื่อทำให้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะกับการเก็บ liquid nitrogen ก็ดีระดับหนึ่งครับ แต่ความเสี่ยงก็มีเมื่อกี้เราบอกความเสี่ยงนะ ทุกอย่างกลับไปที่ความเสี่ยงทั้งหมดเลย ถ้าเกิดไฟมันดับล่ะ liquid nitrogen มันหายไปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับ biospecimen เหล่านั้น สิ่งที่ผมโชว์ให้ดูอยู่เนี่ยเป็น facility ส่วนหนึ่งที่เรามีอย่างไอ้ภาพที่ใหญ่ที่สุดทางด้านซ้ายบนที่เห็นอยู่บนหน้าจอของทุกท่านเนี่ยก็เป็นตู้เย็นที่มีมูลค่าขนาด 230 ล้านบาท ถามว่าโอ้โห ตู้เย็น 230 ล้าน ปกติ สัก2-3แสน5แสนนี่ก็รู้แล้ว มันทำไมถึงต้อง 230 มันมีอะไรที่มันโดดเด่น ก็เรามีอยู่ 2 ตู้ที่เห็นนะครับ ตู้หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ลบ 20 องศา ตู้นั้นก็ไว้สำหรับเก็บเรื่องของ seed conservation เพราะว่าเรารู้กันว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่เป็น orthodox seed เนี่ยเราสามารถเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า -18 แล้วก็สามารถที่จะยืดอายุเขาเนี่ยไปได้นานมากกว่า 100 ปี viability ยังออกมาเกินประมาณ 85% อยู่ อันนั้นก็เอาไว้เก็บ seed ตู้-80 อันนี้ก็เอาไว้เก็บพวก DNA หรืออะไรอย่างอื่น ยังไม่ได้เก็บในเรื่องของตัวทิชชูหรือว่าเซลล์หรือว่าสเปิร์มเนาะอันนั้นก็จะไปเก็บอีกแบบหนึ่งนั่นคือตู้ liquid nitrogen tank ขนาด 1,770 ลิตร ซึ่งอันนี้ไม่ได้โชว์ให้ดูในนั้น แต่ว่าที่เห็นนี่แหละครับ มันมีการลงทุน นะและการลงทุนเหล่านี้ มันนำมาสู่สิ่งที่เราเรียกว่าถ้าเราปล่อยให้มันไปเฉยๆตัวเอง ประสบการณ์ก็คือผมได้กวไฟฟ้ากำลังอุตสาหการ ไม่เคยทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านนี้จนกระทั่งมาอยู่ที่สวทชนี่แหละครับ ก็มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับ ทรัพยากรชีวภาพนะครับก็เข้ามา ถามว่าถ้าเกิดว่าเอาอย่างผมไปนั่งเนี่ย ก็คงจะไม่รู้ว่าจะเอาตู้เย็นอย่างนั้นไปเก็บอะไรดี เราก็ต้อง partner อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่เรา partner กับมูลนิธิชัยพัฒนาบ้างอพสทบ้าง ที่แม่โจ้บ้าง ที่ทชบ้าง ที่นู่นที่นี่ เราก็ไป partner กันทั้งหมดรวมถึง ล่าสุดก็จะมี เขาเรียกว่ากรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งก็ทำงานทั้งเรื่องพืช เรื่องสัตว์นี่ยังไม่ได้ไปจับมือเขาเนาะเรื่องจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของการประเมินคาร์บอนเครดิตอะไรเงี้ยเราก็ทำนะ remote sensing พวกนี้เราทำทั้งหมดเลย ครับ โอเค อันนี้ backing up solution ที่เราทำกันกับองค์การสวนสัตว์ขึ้นมาก็คืออย่างที่เห็นครับ เรามีการลงนาม MOU แล้ววันนั้นเองคุณหมออามก็เอา specimen ของ ผมจำไม่ได้ specimen ของสัตว์ตัวไหน <laughs> ช้างป่ะ ละมั่งเหรอ อ๋อเอาลูกสาวไปนะครับ ก็เอาไปที่ NBT นี่แหละครับ แล้วก็หยอดลงไปในตู้ที่เราเห็นข้างหลัง Thermo Fisher ขนาด 1,770 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ มีความซับซ้อนระดับหนึ่งนะครับ ที่จะดูแลแต่ว่า ระบบของเขาก็เป็นระบบที่ มีเสถียรภาพพอสมควร แต่ว่าช่วงต้นเนี่ยเนื่องจากว่าเราทดสอบก็จะมีการดูเรื่องของประสิทธิภาพความสามารถระบบ backup ที่ดี ท้ายสุดถ้าเกิดเรา fine-tune กันได้ปุ๊บตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น backup solution อันนึงให้กับทางองค์การสวนสัตว์นะครับ แต่ทำแค่นี้ถามว่าพอไหมมันก็เป็น just another refrigerator ที่เอาเข้ามาช่วยในการดูแลสิ่งที่มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้ specimen เหล่านั้นมันสูญหายไปนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่า ความร่วมมือของเราเนี่ยมัน go beyond วิสัยทัศน์ของทางคุณหมอ X กับอาจารย์อัมพิกาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องหาวิธีการในการบริหารจัดการ เพราะว่าไอ้ biospecimen เนี่ยมันนับวันมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ความมากขึ้นเรื่อยๆของเราเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ใน Excel แต่ละคนก็เก็บ Excel ของตัวเอง องค์การสวนสัตว์มีสวนสัตว์อยู่สี่ที่หลักๆ แล้วก็มีส่วนย่อยๆอีกที่โคราชบ้างอะไรบ้าง เขาจะ manage ยังไง แล้วถ้าเกิดเขาไปร่วมมือกับทางกรมอุทยานล่ะจะทำกันยังไงดีแล้ว คณะสัตวแพทย์ตามที่ต่างๆที่เข้ามาช่วยล่ะเขาจะ coordinate แหล่งเหล่านี้ให้เข้ามาช่วยกันในการอนุรักษ์อย่างมีประสิทธิภาพได้ไหมนั่นก็เป็นที่มาของว่าถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยการที่เราใช้ Excel ต่างคนต่างมีต่างคนต่างกรอกมาตรฐานก็ไม่มี แล้วจะพูเข้ามาทีนึงก็อาศัยเวลาในการเอาอีเมลทุกคนช่วยส่ง Excel ของที่คุณมีอยู่มาพอมาถึง หน้าจอของศูนย์คุณหมอ X ในการดู oversee ภาพรวมไหมแล้วก็บอกอ้าวไอ้นี่ format อย่างหนึ่งไอ้นี่ format อย่างหนึ่งเอ๊ะไอ้คอลัมน์นี้มันคืออะไรจะทำยังไงดีที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดอ่ะซึ่งเก็บเป็นดิจิตอลอยู่แล้วฮะเข้ามารวบรวมกันแล้วให้เห็นภาพที่ ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้ว ก็สามารถที่จะextract ภาพที่มันเป็นหัวใจสำคัญหรือ key ในการที่จะบ่งบอกถึง needs ของการที่จะต้องเข้าไปดูแล เช่นตอนนี้บอกว่า specimen ของช้างเนี่ยโอ้เก็บกันเยอะมากเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี specimen บางอย่างของช้างที่ต้องไปเก็บ แต่ไม่เก็บกันแต่ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วมันหายไปหรือมีน้อยหรือแม้กระทั่ง facility ที่เก็บอยู่เนี่ยใครที่มีปัญหาบ้างและเขาเองต้องการ immediate needs ของการที่จะช่วย back up แล้วก็การ back up ของเขาเนี่ยต้องทำทันทีเลยไม่งั้นปุ๊บเนี่ยจะเกิดความสูญเสียอย่างมหาศาลภาพอย่างเงี้ยใครจะมาบอกจึงมากก็คือโทรบอกว่าตอนนี้ตู้เย็นมันเสียแต่ข้างในเนี่ยมีอะไรที่มันสำคัญบ้างเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนนะ ภาพอย่างเงี้ยมันคือ pain point และ pain point อย่างเงี้ยมันปล่อยให้เกิดไม่ได้เรากำลังบอกว่า future bioscience ของ conservation ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับเมื่อกี้เราบอก pain point คือ หมอแจงทำหน้าที่เป็น คนผ่าซากรวมกับมัคคุเทศก์และทำหน้าที่ดูแลเอกสารการเงินขององค์การสวนสัตว์ที่เขาเขียวถามว่าหนึ่งคนทำขนาดนี้แล้วเราไม่มีระบบที่เข้ามาช่วยและยังต้อง เอา FTE ของเขาฮะไปทำอย่างอื่นต่ออีกผมว่า เราคงจะ ประสบปัญหาซึ่งหนักมากๆดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจับมือกันคุยกันแล้วก็ออกแบบโมจูลที่จะเข้ามาช่วยในการดูแลนะครับตั้งแต่ต้นทางการรับฝากนะครับการทำ agreement นะครับเราจะไม่ส่งกระดาษกันแล้วเราจะทำให้มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่า electronic material transfer สิ่งเดียวที่จะต้องเกิดการส่งจริงๆก็คืออาจจะเป็นการ shipment ซึ่งแต่ก่อนก็อาจจะส่งมาใส่กล่องน้ำแข็งส่งมาแบบ เคอรี่นู่นนี่ตอนนี้ก็ต้องมีโปรโตคอลแล้วก็ใช้กำกับเอามาตรฐานของเราไปกำกับโปรโตคอลเหล่านั้นเพื่อทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่ end to end ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางคุณภาพของ specimen เมื่อถึงตู้สามารถจัดเก็บได้ความสามารถในการที่จะดูประสิทธิภาพของระบบที่จะจัดเก็บในแต่ละที่ว่าระบบเหล่านั้นเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดีไหม มีการ report กลับขึ้นมา มีการเตือน มีการทำ notification กลับเข้าไปให้กับผู้ที่บริหารจัดการหรือ operate อุปกรณ์เหล่านั้นอยู่ การเช็คครุภัณฑ์นะครับ การดูแลครุภัณฑ์ การดึงเอา specimen ขึ้นมาตรวจสอบ viability และภาพว่า site ไหนมีปัญหาในการที่จะดูแลครุภัณฑ์ของเขา หรือ viability ของ specimen ของเขาเนี่ยมันเข้าสู่ขั้นวิกฤต ภาพอย่างเงี้ย มันจะไม่เคยเกิด มันจะไม่เคยเห็น ถ้าเราไม่สามารถที่จะ coordinate เอาทุกอย่างเนี่ยเข้ามารวมกันอยู่บนหน้าจอเป็น dashboard ซึ่งคนที่มี เขาเรียกสิทธิ์นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เจอคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านช้างคุณหมอม้าบอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น representative ของประเทศไทยในการที่ดูช้างทั่วประเทศ ภาพอย่างเงี้ยเราเปิดสิทธิ์ให้เขาเข้าไปเข้า ดึงหรือ query เอาสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องเอาเข้ามา เพื่อจะบริหารจัดการสิ่งที่ควรจะต้อง report ไปกับต่างประเทศ มันจะเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถสร้าง concerted effort ที่เข้ามารวมกัน และทำให้มันเห็นภาพรวมได้ สิ่งนี้ก็จะเป็นต้นแบบ แรกนะครับ ที่เราสัญญากับทางวช NRCT กับทางองค์การสวนสัตว์ที่จะร่วมมือกันในการที่จะพัฒนา virtual storage management virtual ก็คือว่ามองว่าประเทศไทยเรามี storage แต่ไม่ต้องบอกว่า storage เนี่ยอยู่ที่ใดที่หนึ่ง คือทั่วประเทศนะคือ storage ของประเทศ คือทีม Thailand และ storage ทั่วประเทศนี่ฮะมองเป็น unity แล้ว เราจะเห็นภาพเลยว่าเรามีความสามารถในการดูแลอย่างไร เราควรจะกระจาย specimen เหล่านี้เพื่อลดความเสี่ยงให้ออกไปที่ไหนบ้าง เพราะเราจะรู้นี่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจน้ำท่วมที่ไหน ไฟฟ้าดับที่ไหนอะไรยังไง เราจะกระจายอย่างไรให้เกิดเป็นประเด็นนั้นนะครับ โอเค ผมทำเวลาได้อาจจะ late ไปนิดนึง แต่คิดว่าทุกคนยังอยู่กับผมยังสนใจกับสิ่งที่ผมบรรยายอยู่เนาะ อันนี้คือ part แรก part แรกเราไม่เอาเยอะไม่เอาสมการเข้ามาทำให้ทุกคนต้องมานั่งปวดหัว part ที่2นะครับ ตอนนี้โลกเนี่ย มุ่งเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่า conservation genomics นะครับ เพราะมันมีความจำเป็นจริงๆ เราเห็นสิ่งที่ผ่านมาเนาะเราเห็นเรื่องของโคโรนาไวรัส เราบอกว่าตอนแรกบอกแพงโกลิน ตอนหลังมาบอกว่าเป็น bat เดี๋ยวก็จะมีอนุนี้อีก สิ่งเหล่านี้ฮะทั่วโลกที่ทำ biobanking ก็จับตามอง พยายามดูถึง เชื้อที่มากับสัตว์เหล่านั้นนะครับ เราทำการ biobanking ไว้เรียบร้อยแล้ว เราเก็บไว้ดีเลย แต่ว่าถามว่าเราจะรู้ไหมฮะว่ามันเป็นเชื้ออะไรนะครับสปีชีส์ที่เราจัดเก็บเนี่ยตกลงมันใช่ไหมพันธุ์นี้แน่ๆนะมันเป็น elk deer สายพันธุ์ไทยเนี่ยไม่ใช่พม่านะ ถ้าเกิดว่ามันมาเป็นชิ้นเนื้อแล้ว <laughs> ต่อให้ คุณหมอ X เก่งขนาดไหน คุณหมอ X สามารถจะบอกจากชิ้นเนื้อแล้วบอกว่ามันเป็นของเขมรพม่าหรือไทยไหมก็บอกไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่บอกได้ก็คือ ไม่ใช่ผ่านกล้องจุลทรรศน์ด้วย มันเป็นโปรไฟล์ซึ่งฝังตัวอยู่กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่หายใจ breed อาหารแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างไวรัส เขาขยายพันธุ์เขาไม่ได้แบบผสมพันธุ์เองนู่นนี่เองไม่ได้กินอาหารก็อาศัย host มันก็มี DNA นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ขยับเราไม่ดึงเอาคำว่า genomics เนี่ย เข้ามาอยู่กับเรา ผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่ง และการที่เราเอง แค่สนใจ แต่เราไม่สามารถที่จะผลักดันนะครับให้ genomics เนี่ยมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ของการทำการวิจัย ในกิจกรรมการอนุรักษ์ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกส่วนหนึ่ง นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถช่วยได้ แล้วก็ทำไปกับโครงการที่ผมบอก Genomics Thailand ของการศึกษามนุษย์เพราะแพทย์เองก็เหมือนกันครับ แพทย์เองไม่แตกต่างกับ สัตวแพทย์ จะมีสักกี่คน ที่จะเข้าใจ Genomic Medicine เช่นเดียวกับสัตวแพทย์จะมีสักกี่คนที่เข้าใจ Conservation Genomics ใช่ไหมที่เรียนมาเรียนมาเข้าใจ แต่ถึงเวลาจริงๆ พอมาทำมันยาก สิ่งที่เราทำให้กับโครงการ Genomics Thailand ก็คือเราพัฒนา IT Infrastructure Bioinformatics ทั้งหมด แม้กระทั่งระบบบริหารจัดการ Specimen ทั้งหมด มอบให้ กับ Genomics Thailand นั่นหมายถึงว่าแพทย์ควรจะมีความรู้แน่เกี่ยวกับ พันธุกรรมเกี่ยวกับ segregation model แพทย์ต้องการที่จะบอกว่า เอ๊ะทำไมคนคนนี้มาแล้วก็มีฟีโนไทป์อย่างเงี้ย ถามว่าอะไรที่ก่อให้เกิดฟีโนไทป์เช่นนั้น เช่นมาด้วย นิ้วติดกัน นะครับ จะไปดูเรื่อง ความผิดทางเลือดไหม คงไม่ใช่ มันต้องเป็นเรื่องของการ develop finger มาด้วยกระดูกเปราะบาง ก็เป็น osteogenesis imperfecta ถามว่าจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องอื่นไหม คงต้องไปดูเรื่องของตัว พวก เรื่องที่เกี่ยวกับกระดูกการฟอร์มของกระดูกนะครับ อันนั้นมากกว่าหรือไม่นะครับ สิ่งนี้ฮะมันคือสิ่งที่ผมคิดว่า ลูกบอลที่ต้องผลัก มันคือการทำให้ accessibility ความเท่าเทียมกันในการเข้าถึง โดยที่ว่าเขาเองไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกบิดงอกระดูกตัวเองมากจนกระทั่ง ต้องเข้าไปเรียนใหม่ ได้ปริญญาใหม่ เพื่อจะเข้าใจสิ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะพัฒนาระบบที่ช่วย เขาเรียกว่า train คนที่มีศักยภาพอยู่แล้วให้ก้าวไปข้างหน้าได้ เขาเองก็สามารถที่ทำงานอย่างเงี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น Conservation Genomics จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอนาคตนะครับ future ที่จะต้องเข้ามากับองค์การสวนสัตว์และก็กิจกรรมของ conservation นะครับสิ่งหนึ่งซึ่งจริงๆ อันนี้ก็เป็นรูปจากอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่เราทำขึ้นมา ถ้าเกิดเราเห็นวงจรของเขาว่าเขามีการตรวจ DNA นะเขามีการวิเคราะห์นะ มีการดู IBD Identity by Descent Identity by State ดูความเหมือนกันความใกล้กันความเลือดชิดของสัตว์ แล้วก็มาวางแผนในการที่จะทำ breeding นะครับ husbandry ก็ได้ หลายอย่างที่เขาสามารถเอาเข้ามาช่วยได้ อันนี้ก็เป็นมิติที่สามารถนำไปสู่ การช่วย conserve สิ่งที่กำลังจะหายไป หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราพบว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ย การพัฒนาของเขามามันไม่ fitกันกับการอยู่ใน environment ปัจจุบัน การติดเชื้อหรือต่างๆนานาถ้าเรารู้แต่ล่วงหน้า เรามีสิทธิ์ที่เข้าไป intervene แล้วก็ทำให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่หายจากเราไป นะครับ อันนี้ก็เป็นอันนึงว่า Genomics in Breeding Program มันก็เลยเข้ามานะครับ และสิ่งที่เราได้โจทย์มาจากอาจารย์ปุ๊กนะครับ อาจารย์ปุ๊กที่จุฬากันนพร อาจารย์ปุ๊กอยู่ที่นี่เปล่าวันนี้ อาจารย์ปุ๊กเป็นโชว์ป้ายด้วย <laughs> ก็เข้ามาคุยเขาว่าโอ้อาจารย์ปุ๊กว่าเนี่ย เอลสเตียในประเทศไทยนะ มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วล่ะ แล้วก็ผสมไปผสมมาตัวมันเล็กลงเรื่อยๆเลยครับพี่ทำยังไงดีแล้วก็เขาจะอ่อนแอลงไปไหม ตัวที่อยู่ที่เขมรเนี่ยมันก็ใหญ่กว่านะมันเหมือนกับของไทยแต่เราก็ไม่รู้จะไปเอาเขาเนี่ยผสมกับเรายังไงที่พม่ามีเพียบเลยพี่ ผมก็บอกว่าทำไมไม่เอาพม่าเข้ามาเป็น out group แล้วก็ breed กับเขาล่ะ ไม่ได้พี่ ถ้าอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะสูญเสียความเป็นเอลสเตียของประเทศไทยไปนะ purebred มันจะไม่เกิดขึ้นมันเกิดเป็น hybridization เกิดขึ้นมาเนาะแล้วท้ายสุดแล้วลักษณะเด่นของเขามันก็จะหายไปอย่างเงี้ยการอนุรักษ์มันก็จะไม่เกิดขึ้นพี่อ่ะทำไงกันดี บอกว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เราทำก็คือก็มีความร่วมมืออาจารย์ปุ๊กก็ไปติดต่ออาจารย์ สิทธิรักษ์อาจารย์สิทธิโชคของที่สวทช แล้วก็บอกว่าเออช่วยหน่อยสิเราไปเอา DNA อ่ะของเอาเลือดอ่ะจาก ละมั่งจากเอลเซียเนี่ยมา แล้วก็ช่วยเอาตำแหน่งความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยออกมาให้อาจารย์ปุ๊กหน่อยสิถ้าเอาออกมาได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาดูได้ไหมว่าไอ้โปรไฟล์ของตัวความหลากหลายทางพันธุกรรมที่มีอยู่ในแต่ละตัวเนี่ยมันจะใกล้หรือจะห่างกันขนาดไหนนั่นคือ concept อาจารย์ปุ๊กก็อาศัยกับครูพักลักจำเรียนรู้ไปเรื่อยๆ สร้างความรู้ทำงานวิจัยลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ท้ายสุดก็มีบรรยายนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอาเทคโนโลยี omic เนี่ยเข้ามาช่วยกับ การอนุรักษ์ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆ เพราะเนี่ยจะมีสักกี่คนนะที่จะบิดเขาเรียกข้อมือ บิดขา บิดหลัง บิดตัวเอง เพื่อที่จะดึงเอาสิ่งที่มันห่างจากตัวเองมากๆเลย เข้ามาเพื่อช่วยในการอนุรักษ์นะครับ สิ่งนี้มันก็เลยกลายมาเป็นโปรแกรมว่าเออแล้วถ้าเกิดว่าเขาได้มาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยทาง NBT พี่หนึ่งสามารถที่จะช่วยดูได้ไหมว่าโปรไฟล์ของความเลือดชิดเนี่ย มันเป็นยังไง เราจะได้เห็นภาพรวมเลย คือตรวจมาทั้งหมดเลยนะ ทีนึง ใส่โปรแกรมลงมาปุ๊บ แล้วก็แสดงให้เห็นเลยว่าภาพของความใกล้ไกลเป็นยังไง ผมบอกง่ายๆเลยสมมตินะฮะ เรามองว่าเรามีตำแหน่งการกลายพันธุ์น่ะที่เป็นโปรไฟล์เหมือนกับเป็นลายนิ้วมือของเรา อยู่สัก10,000ตำแหน่ง อยู่ในร่างกายของเรา ถ้าผมเอา10,000ตำแหน่งเนี่ยของLCA แต่ละตัวเนี่ยเข้ามาเรียงกัน แล้วก็วัดความแตกต่างนะเอาแบบภาษาบ้านๆเลยนะ ของคู่นะฮะสมมติว่าตัวที่ 1 กับตัวที่ 2ตำแหน่งการกลายพันธุ์มีทั้งหมด10,000ตำแหน่ง จับมาเรียงกันเลย แล้วก็วัดความแตกต่าง สมมติอันนึงเป็น homozygous ที่เป็น variant อีกอันนึงเป็น heterozygous ความแตกต่างก็ 1 ถ้าตัวหนึ่งเป็น homozygous wild type อีกตัวหนึ่งเป็น heterozygous homozygous variant ก็ต่างกัน 2 แล้วก็เรียงมาเลย แล้วก็เอามารวมกันเป็น summation ของทั้งหมด เราจะได้ค่าตัวเลขหนึ่งค่า ถ้ามันห่างกันน้อย ตัวเลขก็เล็ก ห่างกันเยอะ ตัวเลขก็ใหญ่ แล้วถ้าเกิดสามารถเอาภาพอย่างเงี้ยขึ้นมาวางเรียง paint มันขึ้นมาเป็นสีนะครับ อย่างภาพอย่างนี้ นี่อันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ปุ๊ก อันนี้ผมพยายามทำให้มันเบลอเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นงานวิจัย ผมก็ไม่ได้ขอว่าจะเอามาโชว์ก็เอาภาพแค่ภาพนี้ภาพเดียว ขอมาโชว์เพราะเขามองไม่เห็นหรอกว่าเลเวลเป็นยังไง เห็นไหมเห็นสีไหมฮะ สีเหล่านี้บอกให้เห็นถึงว่าคู่ไหนบ้างที่ห่างกัน สีเข้มๆคือคู่ไหนบ้างมันใกล้กันมากเลย แล้วถ้าเกิดเข้มมากก็คือสงสัย sample duplication เออ มิติอย่างเงี้ย เอามาโชว์ รู้สึกตื่นตาตื่นใจ เออ มันง่ายนะ การบริหารจัดการในการดูเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ ผมว่าอันเนี้ยมันก็จะทำให้เรามีมิติของการที่จะบริหารจัดการด้วย pain point คือคนน้อยทำหลายหน้าที่ เราเอาของเหล่านี้โยนไปอาศัยระบบเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ อาศัยเครื่องมือทางชีวสารสนเทศ เข้ามาช่วยในการคัดเลือก มากกว่าการมานั่งตีตาราง Excel มานั่งจดในกระดาษ แล้วท้ายสุดก็มานั่งประชุมกันบนโต๊ะ แล้วก็บอกว่าเออ ตกลงเอาตัวไหนคู่ตัวไหนดี อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ผม running out of time แต่ว่าผมก็มี take home message ให้ รู้สึกว่า control เวลาได้ perfect มากนะครับสองคำเลยครับ อันหนึ่งคือ digital transformation ไม่ได้บอกแม้กระทั่งเรื่องของระบบ Specimen Management System มันต้อง transform เพื่อประหยัดคน ไม่งั้นจ้างคนเพิ่มก็ไม่ได้ แล้วทำยังไงดี อันที่สอง conservation genomics หรือจริงๆคือ genomics ดึงมันเข้ามาสองสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝาก แล้วก็ทางหมอเอ็กเขาก็เชิญผมมาอยากจะให้ผมมาแชร์ประสบการณ์ ผมว่าสองสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมมองเห็นถึง future แล้วก็ สิ่งที่ วิธีการการอนุรักษ์ของเราเนี่ยจะไปข้างหน้าก็คงจะต้องประกอบไปด้วย2สิ่งนี้ครับและท้ายสุดก็ต้องขอบคุณอาจจะมีคนอื่นนะฮะที่อาจ จะมีมากกว่านี้แต่ว่า นี่ก็เป็น key person หลักๆที่เข้ามาช่วยเราทางฝั่งของ องค์การสวนสัตว์ทางฝั่งของจุฬานะครับที่ผมอ้างถึงในวันนี้แล้วก็คนของเราเองที่อยู่ด้านล่างนะครับก็หน้าหล่อๆสวยๆกันส่วนผมก็เป็นแค่คนที่เข้าไปให้ความกำลังใจกับน้องๆเขาว่าแล้วก็ให้กับแนวทางว่าเราควรจะต้องไปกันยังไงครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับที่ให้โอกาสผมมาในครั้งนี้ผม ทำเวลาเกินมา2นาทีก็ต้องขอประทานอภัยกับผู้ฟังทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ